ค่ะ นี่คือส่วนประกอบนะคะที่เราจะทำแหนมนะคะ หนังหมูหูหมูนะคะ ในวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนะคะ และวิธีทำกันเลย นี่นะคะ หูหมูที่หมดเตรียมไว้นะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแม่โมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมนะคะจะมานะคะทำ อะไรใช่ไหมรู้ไหมคะวันนี้เราจะมาทำแหนมหมูนั่นเองนะคะแหนมหูหมูเนาะวันนี้มันก็มี นี่นะคะ หมูมาสองแพ็คนะคะหนึ่ง สองนะวันนี้โมจะใส่แค่ แพ็คครึ่งนะคะ แล้วก็นี่ทุกคนหูหมูนะคะพอดีเมื่อวานนี้โมต้มแล้วก็หั่นนะคะ บางมากๆเลยอุ้ยหก นี่ค่ะหั่นบางๆเลยนะคะ จะได้อร่อยเนาะ นี่วันนี้เราจะมาทำแหนมหูหมูกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เป็นการทำแหนมหูหมูครั้งแรกนะคะปกติเคยทำแล้วแหละแหนมอ่ะแต่ แหนมหูหมูนี่ไม่เคยทำเลยอ่ะมันคงจะอร่อยน่าดูนะนี่คิดเอาเนาะ อันดับแรกเราก็ นี่นะคะ เทหมูนะคะ มันหาไม่ได้ทุกคนที่นี่มันมีแต่หมูอะไรอ่ะ หมูติดมันเนาะ ใส่ไปหนึ่งแพ็คนะคะ หนึ่งแพ็คก็มีสามร้อยกรัมนะคะเราจะใส่ไปแพ็คครึ่งแล้วกันเนาะประมาณห้าร้อยกรัม <coughs> นะคะ นี่ใส่แค่นี้นะคะ ทำประมาณแค่นี้พอ จากนั้นนะคะเราก็นี่ทุกคนดู ก็ใส่หูหมูลงไปนะคะ มันเยอะทีเดียวทุกคนหูหมูอ่ะดู ใส่เยอะๆเลยไหมนี่โมทำไว้เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวโมลองดูก่อนเนาะว่า มันจะไอ้นี่ปะใส่อีกใส่อีก ไม่รู้จะไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวขึ้นมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนขยำเนาะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ น่ากินนะแหนมหูหมูเนี่ย วันนี้เราก็จะใช้สูตรแบบไม่ใส่ผงโลโบ้นะคะเราจะใส่ อ่าเราจะปรุงเองเนาะเราจะใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็จะใส่พริกด้วยเนาะ อาจจะใส่ข้าวไปด้วยเนาะ วันนี้เราจะทำแบบสูตรแบบใส่ข้าวด้วยนะคะ อืมพอแล้วล่ะค่ะแค่นี้ก็คิดว่าเยอะละโอเคเดี๋ยวเรามา ใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวนะคะ จะได้เปรี้ยวเนาะ จากนั้น แล้วก็ใส่ผงชูรส ผงนัวนั่นเองนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะใส่รสดีด้วยเนาะโมจะใส่รสดีด้วยค่ะจะได้นัวๆนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมนี่ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ จะได้แซ่บ จากนั้นเราก็ใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไปด้วย ใส่เกลือสัก ประมาณสองช้อนชาไหมใส่อีก กะเอานะคะทุกคนกะเอา โอเค นี่แล้วก็จะขยำ ขยำแหนมแล้วก็ข้าวแล้วก็ กระเทียมให้เข้ากันค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวโมขออนุญาตขยำสองมือเลยเนาะ นี่นะคะ ให้ตัวเจ้ากระเทียมแล้วก็ อ่าอุ้ยลืมใส่น้ำตาลเราต้องใส่น้ำตาลด้วยนิดนึงนะคะไปตัด นี่ค่ะ ขยำให้ ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ใส่ข้าวนี้นะ ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ใส่นิดหน่อยพอ แค่นี้นะคะ โอเค ขยำค่ะ มันหกค่ะทุกคน เป็นไรค่ะ นี่ขยำไปค่ะ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอชิม อืม กลมกล่อมค่ะทุกคน อืมรสชาตินัวมากเลย ขออนุญาตใส่ ชูรสอีกนิดนึงแล้วก็ ปรุงรสอีกหน่อยนะคะก็ความนัว อันนี้ก็คือเราใส่ได้ตามชอบนะทุกคนชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปเลยเนาะ มันไม่ได้กะเกณฑ์สูตรอะไรนะคะเราก็ กะเอานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะกินได้หรือเปล่าเนาะ อืม โมคิดว่าได้แล้วค่ะทุกคน นี่ต้องขยำให้มันเข้ากัน <laughs> กระเด็น พอแล้วเนาะ โอเคค่ะ ขออนุญาตถอดถุงมือก่อน อืมเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ขยำออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือการทำนะคะแหนมหนังหมูเอ้อแหนมหูหมูนะคะ ครั้งแรกของโมนะคะ ทุกคนค่ะดู อ่าแหนมหนังหมูในต่างแดนเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกัน สักผ่านไปสักสามสองวันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวโมขอเอา เอาแหนมหนังหมูนี้นะคะไปบรรจุใส่ถุงก่อนเนาะ โอเคไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มห่อกันเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดนะคะตัดถุงมันยาวไปแล้วก็ตัดถุงนิดนึงเนาะ ตัดออกนิดนึงแล้วก็แล้วก็ใส่ แหนมลงไปนะคะ เนี่ยใส่ไปตรงมุมค่ะ ใส่ไปตรงมุมทุกคนวันนี้โมจะทำแบบ แหนมแบบตุ้มแหลมๆอ่ะ อันนี้เราก็ใส่พริกลงไปนะคะสักสองเม็ดพอ นี่นะคะ พริกใส่ลงไปในนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ทำอย่างนี้นะคะ มองเห็นไหม นี่ แล้วก็รีดนะคะ โมก็ทำไม่ค่อยเป็นอ่ะนะทุกคนโมเป็นคนใต้เนาะแต่โมเป็นคนชอบกิน อะไรแบบเนี้ยชอบกินอาหารอีสานโมก็ลงผิดลงถูกเนาะทำบางทีก็ ไม่ค่อยถูกต้องหรอกแต่โมก็ เอาแบบที่แบบพอกินได้อะ เนี่ยมันก็รีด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 ลงไป ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ผมคิดว่าโมทำอย่างเงี้ยของโมทำตามใจนะคะ <laughs> นี่ทุกคนดู ก็ได้แหละจากนั้นเราก็ไม่มีไม่มีหนังยางเนาะแล้วก็มัดเอานะ อืม มีต่างแดนนะคะเลย เราจะไม่มีโอกาสที่จะหาวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะคะ นี่ทุกคนดูมันก็ได้อยู่นะคะนี่มีพริกด้วยเห็นไหมเห็นไหม โอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำต่อนะคะ นี่นะคะถุง มันยาวไปแล้วก็ตัดออกนะคะ นี่นะคะจากนั้น แล้วก็ ใส่ไปนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริกลงไป นี่รีดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หมุนเอา <laughs> นี่ทุกคนก็ได้อยู่นะ อาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ทำกินเอง ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนหมด ได้แล้วนะคะ สองตุ้มน่ารักน่ารักนะคะ กรุบกริบ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำจนหมดนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงตอนเสร็จแล้วนะคะ
เราจะมาดูกันนะคะว่าได้ทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เราได้ทั้งหมดเจ็ดนะคะ เจ็ดตุ้มนะคะ ตุ้มใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แหนมนะคะ หนังหมู แหนมหูหมูค่ะ ขอโทษของโมนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ข้างในนะโมจะใส่พริกไปด้วยเนาะทุกคน เดี๋ยวนะคะ โมจะเอาไปนะคะ บรรจุใส่กล่องไว้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่เจ้าตัวกลิ่นนะคะ จะไม่ออกมานะคะ จาก จาก เอ่อ จะไม่มีกลิ่นนะคะ ในขณะที่เราเก็บเนี่ย โมจะเอาใส่กล่องไว้เนาะ เพื่อเป็นการเก็บกลิ่นนั่นเองค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โมเอาใส่ในกล่องเสร็จปั๊บ เดี๋ยวโมก็จะเอาไปไว้ในอากาศอุณหภูมินะคะ บ้านอุณหภูมิปกตินะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวโมจะใส่ไว้ใน ในเกะนะคะ ในเกะในลิ้นชักไว้เนาะ ในครัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เอาไปเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวผ่านไปอีกหนึ่งวันนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง น่าจะสักสองวันนะคะ น่าจะโอเคเลยนะคะ นี่นะคะ เอาใส่ไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ผ่านไปหนึ่งวันนะคะ สีสันก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ผ่านไปสองวันแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ โมจะมาชิมนะคะ ให้ดูเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจ้ะ
นี่ค่ะทุกคน มาแกะดูกันเลยนะคะอร่อย
Oh, ตลอด Quick.
ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่เนาะ แต่ก็คือรสชาตินัวมากทุกคน กลมกล่อม รสชาติดีทีเดียวนะคะ อืม อืม เดี๋ยวโมจะไปเวฟดีกว่า ชอบกินแบบสุกอะเนาะ ใช้ได้ค่ะทุกคน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้ะ น้ำเยิ้มเชียว นี่นะคะ อันนี้ก็คือเอาไปเวฟ อืม อร่อย ก็พอกินได้นะคะ นี่ อร่อยเลยแหละ ร้อน เฮ้ย เรื่องคนดูอืม หูหมู อืม อร่อยทุกคนจ๋า กลมกล่อม โอเค ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ ไม่ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ลองทำกันดูนะ อร่อยดีค่ะ บ๊ายบาย